สบายดีว่าวแล้วว่าเมื่อนี่กะส,สนองความต้องการของตัวเองอย่างเต็มที่คืออยากยังกะสิเฮ็ดกินอันนี้เป็นหนึ่งเกี้ยวหรือว่าขนมจีบที่คนไทยิันเอิญเนาะเมื่อก่อนไปจับเบิ่งนมินิมาโตที่ว่า่ทัน้ซุคหานะสี่คำเส้าหาพันกีบอืมถ้าสำหรับข่อยคันสิก,กินให้อิ่มกับตเกีย่เจสิมฮาพันกีผู้ต้องซิบปลายคำพู้ลเลยก็เลยซื้อมาเห็ดเองให้ลูกสาวเห็ดให้กินเนาะอ่ะ ปรุงเติมกับบมียังไลาไม่แต่หมูเด้งเนาะกุ้งหาหกโตแล้วก็มาผาัากผักบอยมุนปันไดเครื่องปรุงกับมีซอสหอยตื่มเข้าไปเพิ่มรสชาติพริกไทยแล้วกะใส่น้ำมันพืชเข้ไปน้อยหนึ่งเพิ่มความชุ่มชื่นในเนื้อของเกี๊ยวหั่นเนาะะเอามะา่อเพื่อน่อดอกอันนี้ค่อย่อบ่บเป็นมีแต่บอกไปอยากกินแล้วก็เฮ็ดให้กิน ห่อเรียบร้อยเอาไปหนึ่งอยู่ประมาณสมโมงหนึ่งหอมูซุขขกคากๆเนาะเพราะกุ้งนะซุกไว้อยู่แล้วแผ่นเ,เกี้ยวก็ซุกไว้อยู่แล้วหนึ่งเข้ากันหลังจากหนึ่งใกล้สะซุกเข้ากับเติมน้ำซุปเข้าไปน้ำซุปที่เขาต้มเมี่ยนโบบากระดูกมูอย,ยังก,นนกัญญาเนาะแลวกับปรุงรดน้อยหนึ่งแล้วมาจ้ำกับน้ำซิ่ยที่ห้ยผักเทียมเจียวเข้าไปในน้อยหนึ่งซอยหมกเพชลงไป ข้ากันดีกระซำกับห่านย่ายู่เซบเซบเนื้อกุ้งกันยังเป็นแบบสีกุ้งคกากินเขาไปค่ำได้กับค่กเซบถึกใจ